สวัสดีค่ะ พบกับพรรณภาขาเลาะเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้พาพาไปเลาะไสค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดห่อหมกหน่อไม้เนาะค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ซิ่งเนาะค่ะ ที่พรรณภาขาเลาะหาแล้วก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะ นี่แหละหน่อไม้ซิ่งมื้อนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดห่อหมกหน่อไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวคนที่เฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวมาดูวิธีการง่ายๆกันเลยนะคะ หน่อไม้ซิ่งตัวนี้ เก็บไว้สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเนาะค่ะ ทีนี้เวลาเขาจะกินเขาก็แกะถุงออกแล้วก็นำมาล้างเลยเนาะค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ เวลากินแค่แกะถุงออกแล้วก็ล้างนะคะ ถ้าต้มจิ้มน้ำพริกกับต้มก้อนเด้อค่ะ ล้างแล้วก็เอาไปต้มก่อนค่ะ ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเคี่ยนเนาะค่ะ
Fucking no บ่กินฮอดซุ่มสี่ความเปิดเผย
เดี๋ยวเรามาเคี่ยนเนาะค่ะ นี่แหละ ใส่เข็มนะคะ เคี่ยน มื้อนี้เดี๋ยวป้าวิจิมาห่อหมกให้กินค่ะ มื้อนี้ป้าวิจิมาเยี่ยมบ้าน ที่นี่ก็จิมาห่อหมกให้กิน แต่พรรณภาขาเลาะก็จิเคี่ยนไว้ท่าป้าวิเนาะค่ะ เข็มมันนิ่มไป เมื่อกี้เข็มมันนิ่มไปเนาะค่ะ เดี๋ยวใส่ส้อม จริงๆมันต้องมีแนวขูดค่ะ แต่ว่านี่ใส่ส้อมดีแล้ว ได้อยู่ค่ะ เขาที่ห่อหมกก็ล้างล้างเนาะค่ะ แล้วก็เอามาเคี่ยนจั่งซี้ได้เลย หรือเขาที่แกงก็ล้างล้างแล้วก็เคี่ยนต้มใส่น้ำยานางเนาะค่ะ ก็แกงได้เลยค่ะ หน่อไม้บ่มีเปรี้ยวบ่มีหยังค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ซิ่งนี่ เก็บได้เป็นปีเนาะค่ะ คุณภาพยังดีคือเก่าค่ะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาบอกเครื่องปรุงเนาะค่ะ มีหยังแน่แล้วก็ตอนนี้ป้าวิก็มาแล้วค่ะ ป้าวิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ป้าวิมาละ มาห่อหมกให้กินมีหยังแน่
มาห่อหมกหน่อไม้ มีหน่อไม้
เคี่ยนเคี่ยนแล้วก็คือว่าต้มน้ำยานางเรียบร้อยเนาะค่ะ สุกแล้วก็มีหยังแน่มื้อนี้
มีข้าวเบื่อ
มีข้าวเบื่อ อืม
มีพริกแกง
อืม
มีหมูสามชั้น มีแมงลัก นี่ต้นหอม
มีต้นหอมเนาะค่ะก็มีปลาร้า
ใส่ปลาร้า
เนาะ น้ำปลารส ผงชูรสรสดีเนาะค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือใบยอเนาะค่ะ อันนี้คือความแซ่บแล้วล่ะ แล้วก็ใบตองเนาะค่ะ มื้อนี้จิห่อหมกแบบ สูตรโบราณแหน่จักหน่อย คือว่าใส่ใบตองอยู่นะคะ นี่
แบบบ้านๆเขา
อันนี้ เออ เดี๋ยวปวิเพิ่นจิใส่แล้ว
ใส่ข้าวเบียร์
อืม
ใส่ทุกอย่างที่ว่ามีใส่ พริก
เออ
หมู
ทุกอย่างล้างเบิดแล้วเนาะค่ะ
ทุกอย่าง
อืม
ปลาร้า ใส่ปลาร้าก่อน
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเนาะค่ะ บ่ซั้นจิบ่แซ่บ
ปลาร้า ผงนัว ผงนัวจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
หนังปีสองพันเจ็ด
ตามใจชอบ
หนังปีสองพันเจ็ดอะไรไม่ที่ดี ที่สตาร์ทที่
รสดีจักหน่อย เอามือโหลด
อืม มือเนาะค่ะ
มือเลย
เพราะว่าใส่ถุงมือแล้ว มื้อนี้ต้องขออนุญาตปิดปากนิดนึงเนาะค่ะ เออ หน้าตาดีแล้ว มักต้นหอมหลายๆก็ใส่หลายๆเนาะค่ะ มักน้อยก็ใส่น้อย
มักหมูหลายก็ใส่หมู มักหมูน้อยก็ใส่หมูน้อย
มื้อนี้ ห่อหมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะ
วันว่างๆ ว่างๆผู้ใดหนีโควิดก็มาเฮ็ดกินโลดนี่ค่ะ ดูว่างๆ
หน่อไม้ซิ่ง นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดหมกหน่อไม้ให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวอันถ้าเกิดหน้าหน่อไม้สิพาไปอัน ขึ้นเขาหาหน่อไม้เด้อ
ไหวบ่ปีนี้
ไป
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเหลือม
ตัวบ่ต่างเห็นหลายๆคนเห็นโกน้ำแล้ว
เดี๋ยวมา ยิงเขียวไว้อยู่นี่ยันไม่เสียง
กำลังพากันกินอย่างอยู่ซุมนี้
อืม
หมกแล้วค่ะบัดทีนี้
จ๊ะเอ๋จ้ะ
พูดจะอีก็ได้ ก้านบักพร้าวก็อยู่ในสวนนี่แหละค่ะนี่
เห็นหางไหม
เฮ็ดกับ หน่อไม้ก็มีอยู่นี่เป็นตัน
หมามันหนีป่ะ ไม่ใช่ใส่ว่า
เบิ่ง เว้าหยังก็บ่รู้เรื่องดอกค่ะพี่น้องเอ้ยโทรทัศน์ดังหลาย พวกเบิ่งโทรทัศน์ก็เบิ่ง พวกห่อหมกหน่อไม้ก็ห่อ บ่ใส่เตียวเหรอ บ่ใส่เตียวเหรอ
เอาใส่ข้างในแม่ลืม
หึ
อืมต้องต้องใส่ข้างนอกค่ะใส่ก็ลืม
เอีย ดูตัวเหี้ย
อืม เดี๋ยวจีห่อแล้วบัดนี้อ่ะ เดี๋ยวจีห่อเบิ่ง
อ้าว
บ่ใส่ใบยออีก ใบยออ่อนๆค่ะ ใส่กินใบยอแซ่บ ตำข้าวเบียร์ใส่นะคะไม่ได้ใส่แป้ง ข้าวเหนียวตำข้าวเบียร์ใส่
กับดักเหรอ
ชุบ
อืม
ความแซ่บก็อยู่หม่องปลาร้ากับใบยอนี่แหละค่ะ
หนังหนัง
เต็มซึ้ง ซึ้งหนึ่งค่ะ ได้แล้ว ได้เวลาหนึ่ง บัดนี้ก็หนึ่งเนาะค่ะ อันนี้
นี่เรา นี่กอง
หนึ่งไว้ค่ะ
มันเป็นของ
สุกแล้ว พี่น้องเอ้ย บัดนี้หอมหลาย หอมแฮง